โอเค ขอบคุณครับแม่น้อย นี่เดี๋ยวผมแกะดูสินค้ามาถึงแล้ว
我
เนี่ยแม่ส่งอะไรมาให้ผมบ้างแม่ อ๋อ เป็นสมุด มันเป็นสมุด อ๋อ เป็นสมุดอย่างนี้ ขอบคุณครับแม่ งานไม่เพียวจิตเดมอหรอขอบคุณครับแม่ อ๋อ เป็นนมอย่างนี้ อ๋อ ขอบคุณครับแม่ มา มา มาถ่ายข้างล่างนี้เลย อ๋อ เป็นหมี่อย่างนี้ อ๋อ เป็นขนม ขอบคุณครับแม่ โอ้ลำบากน่าดูเลย น้ำมันหมู อ๋อ ครับครับให้ร่ำให้รวยครับแม่ ขอบคุณครับ อ๋อ มีครับ ขอบคุณครับแม่ สาธุครับจบมาอ่ะไปเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก้าโลส่วนอะไรเนี่ย <laughs> ครับ ขอบคุณครับ สาธุครับแม่ ให้ร่ำให้รวยครับ อ่า ก็ ระหว่างที่แม่สร้างบุญกุศลมานี่ก็ให้เพียบพร้อมไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัตินะครับ แล้วก็ขอให้หลุด ฉับพลันกระแสจิตนั้นเนาะ ก็สาธุครับ เดี๋ยว จะส่งเมล็ดถั่วเมล็ดอะไรอย่างนี้ให้นะแม่ครับ เดี๋ยวว่างๆก่อน ขอบคุณครับ สาธุครับ